สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่อง YouTube นะคะ ช่องรถมือสองบางพลีฟรีดาวน์ by มิ้นปากน้ำเกรียงไกรนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะมิ้นจะมารีวิวเป็นรถเข้าใหม่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวกโตโยต้านะคะรอเลยนะคะ ดูจนจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าถูกใจนะคะมิ้นฝากช่วยลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนมิ้น กับคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น โตโยต้า รีโว่ Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ ตัว E นะคะ รถไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะคะ เป็นรถดีเซลเครื่องดีเซลเดิมๆเลยเดิมทั้งคันเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟโฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะคะ ไฟตัดหมอกทะเบียนนะคะ ลูกค้าจ๋าทะเบียนสวยมากนะคะ ทะเบียนเลขสองตัวเองห้ากับสี่บวกกันเป็นเก้าพอดีเก้าหน้าเก้าหลังเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้คันนี้ไปนะคะ สภาพก็เกรด A นะคะ แถมยังได้ทะเบียนสวยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กของ โตโยต้า เลยนะคะ เป็นแม็กแท้แม็กเดิมของ โตโยต้า ที่ติดมากับรถเลยนะคะ กระจกมองกระจกมองข้างเนาะ มีไฟเลี้ยว ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นตัวรองท็อปนะคะ สีเทากาไฟนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมิ้นนะคะ พาลูกค้าเดินชมบริเวณรอบๆคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันว่าตัวนี้นะคะ ตัวรองท็อปเนี่ยของเขาเนี่ยออกแบบดีไซน์หรือว่า body ลูกเล่นของเขามีอะไรบ้างนะจ๊ะ มือจับก็โครเมียมนะคะ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะที่สำคัญในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะตัวนี้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เกียร์ manual นะคะ เกียร์ธรรมดานั่นเองนะจ๊ะสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องเล่นของเขาเนี่ยสามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะบลูทูธได้ด้วยนะคะ เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ ฟังเพลงผ่านมือถือนั่นเองนะคะ ลูกเล่นก็เยอะเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะดีไซน์สวยเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋ามันจะเป็นขอบคล้ายๆโครเมียมนะคะ ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ จะมีช่วงคอนโซลด้านหน้ากับพวงมาลัยนะคะ แล้วก็แถบข้างประตูแบบนี้ด้วย นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กให้สองลูกนะคะ ก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเอง จะมีฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างด้วยนะจ๊ะ ระบบช่วยเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ อ่ะมิ้นลืมมิ้นลืมลูกค้าจ๋าแอร์แบ็กมีสามลูกนะตัวนี้ แอร์แบ็กมีสามลูกนะคะ จะมีลูกนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมดก็คือสามลูกนั่นเองแอร์แบ็กนะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของเขาต้องยกให้ที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับโตโยต้านะจ๊ะ ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะ เปิดเปิดขึ้นลงก็สะดวกสบายเบาะ cab เดี๋ยวเรามีของใหม่ให้นะคะ ลูกค้าจ๋า เบาะแคปเรามีของใหม่ให้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายเลยสำหรับตัวนี้นะคะ เรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ เรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะจ๊ะสามสิบวันนะคะ ของแถมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ติดต่อมาหามิ้นโดยตรงเลยนะคะ ของแถมนะคะฟรีจัดโอน ฟรีประกันภัยนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยลูกค้าจ๋าฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยฟรีดาวน์ด้วยนะ ตอนนี้นะคะมิ้นทำโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่จองรถนะคะ สองพัน บาท ลูกค้าจะได้สิทธิ์ลุ้นรับจับไข่ เงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะแล้วก็จะมีโปรช่วยจ่ายค่างวดด้วยจำนวน ห้า งวดนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามมิ้นนะคะ การรีวิวหรือว่ารถเข้าใหม่นะคะ ติดตามได้ทั้งหมด สาม ช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งนะคะทางเพจปากน้ำเกรียงไกรรถมือสองสมุทรปราการนะคะ ช่องทางที่สองนะคะก็คือช่อง YouTube นั่นเอง รถมือสองบางพลีฟรีดาวน์ by มิ้นปากน้ำเกรียงไกรนั่นเองนะคะ ช่องทางที่สาม สามารถติดต่อสอบถามมิ้นได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ตามด้วย สอง ศูนย์ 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 นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นฝากลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า